รื่องแต่เรื่องตัวเองไม่รู้
ส่วนเรื่องตัวเองไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่รู้ เรื่องชาวบ้านรู้ดี
มันเป็นเรื่องปกติเลย
อืม
อยู่ทุกสังคมแหละ
ครับ
ขนาดเรายังเป็นเลย
ใช่ปะ
ว่าให้คนอื่น
ชอบนินทา
<laughs> พูดให้เขาอีเนาเป็นเองอะไรเงี้ย
เออ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับเชิญครับ อ่า
ถ่ายรูปไหม
ได้เลย หล่อมาก
ถ่ายรูป รอตัวจริงใช่ไหมครับวันนี้ใส่ตาจริงๆอ่ะเขียนแผ่นเดียวจะได้ไม่สับสน
ตายแล้ว เจ้านี่เลื่อมข่อยคักเนาะ
หลักๆเราเป็นคนใจเย็นนะนี่เราจำได้ว่าสั่งปูม้า
อืม
แล้วมาขอเพิ่มอ่าตำมาม่าแค่นั้น <laughs> แต่ควรที่จะใส่ใส่ใส่อ่าใส่กระดาษเดียว
ปูม่าไข่ตัวเมียด้วยตัวเมีย
ใช่ ไม่รู้จะได้กระเทยหรือเปล่าเนาะ
ข่อยผิดหรือเจ้าผิด
<laughs> ขันกระเทยว่าใดที่ใครนั่น
ข่อยผิดหรือเจ้าผิดข่อยสั่งสองรอบเนี่ย
เอาบ่ <laughs> สองรอบ <laughs> ไม่มีใครผิดใครถูกหรอกแต่เพียงแค่ว่านี่ไงต้องมาคุยกันไม่มีใครผิดใครถูก
ตายแล้วข่อยย่านเจ้าจะเอาข่อยไปออกข่าวนะจ๊ะ
<laughs> อย่าอยากจะเป็นดอกข้าวนั่นมันอยู่ยาก
ย่าย่าบ่ยอมเด้อเนี่ยบ่ยอมเห็นกล้องนะจ๊ะ
ข่าวดีไม่ดีก็เยอะโอเค
อืม
แต่คอยไปเป็นข่าวนะผมว่าเป็นเด้อ
<laughs> น้องน้องยาย่าบอก
นั่น
ชื่อน้องยาย่าบอก
ข่อยจะหาซิปแล้วเด้เนี่ย
บอกโอ้หาซิบหาซิบ โอ้ยเจ้ามันบ่ได้ที่นี่ใครบางโซกับว่ามีเนี่ย
ตัวนึงเขาก็ไม่ได้ว่าให้จะ
บอก <laughs>
ไม่ได้ว่าได้เนี่ย
มันเป็นตัวกระเทยนี่อันนี้ปูกระเทยว่ามีใครค่ะสนอกมีแต่ไข่หำ <laughs> ไข่ปูว่ามีนี่
เท่าไหร่อ่ะ
ปกติ ปกติ
เท่าไหร่สองอย่างนะคะ
เป็นร้อยสิบบาทบวกหกสิบร้อยเจ็ดสิบบาทเด้อ เจ้าคือว่ามีวาสนาได้กินไข่ปูน้าเนาะนี่ เออปูมาเนาะนี่เนาะเนาะ
เอาก็ให้ข่อยเป็นคนไทยเนี่ย
บอก ร้อยเจ็ดสิบบาทเด้อนี่
ข่อยขายอาหารอีสานบ่แห้งแล้ว
บอกขายดีบ่มื้อนี้ขายชูมือบ่มีบ่
ขายดีจ้าน
มีมือหยุดบ่
หมดประเทศอุดรไผกระทอดปลาบ่แซ่บสู่ผัวข่อย
แมนว่าโอ้
อืม
the best number one นะนี่ <laughs> ความมั่นก็มีนะนี่
ปลาซิวทอด
ปลาซิวเหรอ
<laughs> มั่นใจดีอะดี
ปลาซิวทอดกรอบค่ะไปหาเลย
ได้ ได้เลยได้เลยถ้ามีความมั่นเนี่ยมั่นก็คือ
ปลาซิวทอด
มันอีหลีข่อยนะ
ไม่ใช่มั่นใจ มั่นใจอะดีแต่มันไส้มันไม่ดีนะโอ้ย ว่าอยากกินได้งวดงวดหนามาให้เด้อคือว่าแซ่บแท้เอามาเบิ่ง
มากที่สุดรับรองเนื้อทอด
นะ อันนี้คือ ขอท้าเลยนะนี่
ข่อยขายเนื้อทอดนะท้าเลยท้าให้ลองเลย
โอเค
อ่าให้ลอง
เอามากินเนี่ยเด้อซื้อตัวหนึ่งเด้อสองตัวเอามาสองตัว
ได้เลยจ้ะ อันใดอันใดปลาซิวน่ะ
ปลา ปลาซิ่วคือปลายัง
ตายแล้วสองตัวสิได้แซ่บ
สองโอ
เจ้าเจ้าเจ้าทอดยังกิน
ฝั่งลาวก็ทำเยอะนะฝั่งลาวอ่ะปลาร้า
ของอุดรก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ละที่มันมันต่างกันนะแล้วแต่คนชอบ
ครับ
ใส่ถุงบอกอ๋อกินโรงแรมไหมนี่อ๋อคนลาวเยอะไหม
วันนี้คนเวียนมาเยอะ
เยอะใช่ไหม
คนเวียงคนเวียง
ไม่มีที่จอดรถเลยนะป้ายเหลืองเต็มเลยลานจอดรถเนาะ
กำแพงนคร
คือสู่อาเซียนคือแบบ ยังไงก็แบบเข้าออกออกเข้าออกออก กลับนนสูงวันนี้เลยไหม ไม่ไกลนะนนสูงตรงที่เขาทำไกลอยู่วะ ไม่ไกลนะ ตรงที่เขาทำอ่าใบขับขี่ใหม่เนาะตรงนั้นเราต้องไปต่อที่นู่น background เขาก็เป็นสีม่วงๆนะบขสขนส่งหนึ่งศูนย์สองมั้ง ขนส่งสองหรือหนึ่งวะ
สอง
สองใช่ไหม อากาศร้อนเพิ่งถอดเสื้อไม่ไหวใส่สูท มันเป็น signature
ตอนนี้ก็เท่แล้ว
เท่แล้วเนาะโอเคขอบคุณนะ ตำลาวตำหอยดองนะนะ ขอหอยดองแล้วก็อันนี้ของคุณแอลไหม
อืม
ไปกินห้องไปกินห้องนั้นปะ ไปกินห้อง
หอยดองเหรออ๋อหอยดองหอยดอง
หอยดองหอยดอง ทำจากหอยอะไรก็ไม่รู้หอยแมงภู่ไหม
ไอ้นี่ไงหอยแมงภู่ที่
ใช่ไหมหอยแมงภู่
หอยแมงภู่ดอง
น้ำเนี่ยมันท้องเสียนะไม่รู้ว่า
เรากรองออกไป
อะไรยังไงก็เลยไม่เอาน้ำ
รับได้
รับได้ป่ะ
ของแข็งแรง
ท้องแข็งแรงเราไม่ได้เลยนะเมื่อเช้านี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวโอ้ไม่ไม่ไหวเลย อร่อยนะแต่ว่าแบบเราเป็นคนที่ธาตุอ่อน
ตำหอยดอง
ของคุณแอลเด้อเป็นหนึ่งร้อยทวนค่ะ ตำหอยดองตำลาวหอยดอง
ตำลาวหอยดอง